คิรัง อิตา เตนายังปริสา ธัมมัง โสตุงอิกะสมาคตัง สาธุ อโย ภิกขุสังโฆ กะโลตุธัมมเทศนัง อายัญจาปริสาสปา อาจิกตวาสุนา สุ ตันติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เมตัญจะสัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปริมาณัง อุทธังอะโทจะติริยัญจะ อะสัมภาทังอะเวรัง อะสะ ปัตตัน ติ ณบัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในเมตตากถา กล่าวพรรณนาถึงเรื่องการแผ่เมตตาความรักความปรารถนาดี เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมัสสวนมัย บุญที่เกิดจากการฟังธรรม แก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ประชุมพร้อมกันอยู่ณ ศาลาการประเรียนของวัดนางนองแห่งนี้ เนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลวันธรรมัสสวนะ วันพระที่เวียนบรรจบครบรอบ ตามวาระ พอสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ด้วยว่า วันนี้เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสาม เป็นวันกำหนดแห่งการฟังธรรม ก็วัน ธรรมัสสวนะนี้ เป็นวันที่องค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระบรมพุทธานุญาต ให้พระภิกษุสงฆ์และ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ กำหนด ประชุมกันณเวลาใดเวลาหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นโอกาสได้สดับตรับฟังธรรม เพื่อเป็นการสั่งสมกุศลบุญ เพื่อเป็นการสั่งสมกุศลขันธ์คือกองการกุศลให้เกิดขึ้น ในวันธรรมัสสวนะเช่นนี้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ได้เสียสละ เวลาอันมีค่าของตนของตน มาบำเพ็ญกุศลตามหลักบุญกริยาวัตถุสามประการ คือหนึ่งทานมัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน มีการนำข้าวปลาอาหารสิ่งของเครื่องใช้ มาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ทำบุญสุนทานเป็นประการแรก ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการสมาทานศีล ตั้งใจงดเว้น ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลอุโบสถ สาธุชนทั้งหลายได้สมาทานแล้วเป็นประการที่สอง ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาทำจิตใจของตนให้เกิดเป็นความสงบ ก็ได้กระทำแล้วเป็นวาระที่สาม และการสดับพระธรรมเทศนานี้ ก็ สามารถ รวมลงเอาไว้ในส่วนของภาวนาใหม่ ก็คือบุญที่สำเร็จจะเกิดจากการภาวนา ตั้งใจฟัง ตามกระแสเสียงที่องค์เทศท่านได้ชี้แจงแสดงสำรวมจิต ฟังด้วยอาการอันสงบก็จัดลงในภาวนาใหม่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ ขวัญขวายในส่วนของกิริยาบุญกิริยาวัตถุทั้งสาม ฉะนั้นลำดับนี้วาระนี้ ก็จะได้ชี้แจงแสดง หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ให้พอเหมาะ พอควรแก่เวลา ดำเนินตามบทพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้ เป็นหัวข้อแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาว่า เมตตัญจะสัพพโลกัสสมิง